สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nimda Variety Channel นะคะ วันนี้มาอัปเดตรถไฟลาวจีนกันบ้างนะคะ แต่ว่าขบวนนี้จะเป็นรถไฟความเร็วธรรมดา ก็คือสามารถวิ่งได้ที่ความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ซึ่งคาดว่าจะเปิดให้ใช้เนี่ยประมาณเดือนมีนาคมนะคะ ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง เพราะว่าค่าโดยสารจะถูกกว่ารถไฟหัวกระสุนหรือ EMU นะคะ ซึ่งจากนครหลวงเวียงจันทน์ไปถึงบ่อเต็นเนี่ยราคาไม่ถึง 700 บาท ส่วนจะไปหลวงพระบางราคาก็ไม่ถึง 400 บาทค่ะ และใครที่อยากไปเที่ยวใกล้ๆอย่างวังเวียงก็ราคาแค่ 200 บาทนิดๆเองค่ะ เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดกันในคลิปนี้ค่ะ โดยเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ทางเพจ Facebook เอโลลาว ซึ่งเป็นเพจที่รายงานข่าวคมนาคมขนส่งในสปป.ลาวนะคะ ก็ได้เผยแพร่ภาพขบวนรถไฟธรรมดาของสปป.ลาว โดยระบุว่าเป็นรถไฟธรรมดาของลาว ขบวนรถไฟเนี่ยวิ่งได้ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บรรจุผู้โดยสารได้เที่ยวละ 1,000 คน วิ่งจากนครหลวงเวียงจันทน์ไปถึงบ่อเต็น ซึ่งจะเริ่มเปิดให้บริการในเดือนมีนาคม 2565 ค่ะ สำหรับรถไฟความเร็วธรรมดาของสปป.ลาวนะคะ ใช้ตู้โดยสารรุ่น YC 25G หรือว่า YZ 25G นั่นเองค่ะ เป็นสีเขียวคาดแถบสีเหลืองนะคะ โดยข้อมูลจากเว็บไซต์ crrcgc.cc บอกว่าเป็นตู้โดยสารปรับอากาศออกแบบและผลิตโดยโรงงาน CRRC ในเมืองถังซาน มณฑลเหอเป่ยนะคะ ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศจีน ประกอบด้วยห้องโดยสาร ห้องจ่ายไฟ ห้องหม้อน้ำรถไฟ ห้องซักล้าง 2 ห้อง และห้องสุขา 2 ห้อง รองรับความเร็วสูงสุดได้ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บนรางรถไฟขนาด 1.435 เมตร ความจุที่นั่งนะคะ 118 ที่นั่งต่อคันหรือต่อตู้นั่นเองค่ะ ความยาวตัวรถอยู่ที่ 25.5 เมตร ความกว้างของตัวรถอยู่ที่ 3.104 เมตร ความสูงของตัวรถอยู่ที่ 4.433 เมตร ก่อนหน้านี้บริษัทรถไฟลาวจีนก็ได้เปิดเผยค่าโดยสารในช่วงการเปิดให้บริการเมื่อเดือนธันวาคมปี 2564 ที่ผ่านมา ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็มีรถไฟให้บริการคือเป็นรถไฟ EMU หรือรถไฟหัวกระสุนนะคะ ที่เป็นขบวนล้านช้าง ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนำมาให้บริการ ค่าโดยสารเป็นรถไฟความเร็วธรรมดาจากสถานีนครหลวงเวียงจันทน์ไปถึงสถานีบ่อเต็นเนี่ยราคา 132 หยวนหรือประมาณ 672 บาท ถูกกว่ารถไฟ EMU ชั้น 1 นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 94 หยวน หรือประมาณ 1,495 บาท และชั้น 2 นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 185 หยวน หรือประมาณ 941 บาทค่ะ ส่วนสถานีนครหลวงเวียงจันทน์ไปถึงสถานีหลวงพระบางนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นสถานียอดฮิตเลยค่ะ รถไฟความเร็วธรรมดาราคาจะอยู่ที่ 78 หยวน หรือประมาณ 397 บาท ถูกกว่ารถไฟหัวกระสุนหรือ EMU นะคะ ชั้น1เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 174 หยวน หรือประมาณ 885 บาท และชั้น 2 ราคาจะอยู่ที่ 110 หยวน ประมาณ 560 บาทค่ะ และจากสถานีนครหลวงเวียงจันทน์ไปถึงสถานีวังเวียงนะคะ รถไฟความเร็วธรรมดา ราคาเพียง 41 หยวนค่ะ หรือประมาณ 209 บาทเท่านั้นเอง ถูกกว่ารถไฟ EMU นะคะ ซึ่งชั้น1เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 91 หยวน หรือประมาณ 463 บาท และชั้น 2 ราคาจะอยู่ที่ 57 หยวน ประมาณ 290 บาทค่ะ หลังจากเปิดให้บริการมาประมาณ 2 เดือนนะคะ รถไฟลาวจีนก็มีรายได้รวมประมาณ 61 ล้านหยวนแล้วนะคะ หรือประมาณ 318 ล้านบาท โดย 80% เนี่ยเป็นรายได้จากการขนส่งสินค้าค่ะ ส่วนขบวนรับส่งผู้โดยสารมีผู้ใช้บริการแล้วกว่า 113,000 คนค่ะ ถือว่ารถไฟความเร็วธรรมดาเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับพี่น้องชาวสปป.ลาวนะคะ ส่วนทางฝั่งไทยเราเองคงต้องรอให้สถานการณ์ดีขึ้นและรัฐบาลประกาศเปิดด่านซะก่อนค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมดูแลและรักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ถ้าหากว่าท่านชอบและเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nimda Variety ด้วยค่ะ และถ้าท่านไม่อยากพลาดสาระดีๆจากช่องของเราก็กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ได้เลยค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะที่เข้ามารับชมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ